Could not be. Has a goal! Marvellous goal! Mbappe! And the finish!
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างทีวีนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู K.MBAPPE นะฮะ มาในเวอร์ชันอายุ 22 ปีนะครับ สูง 178 ปี อัพตันแล้วจะอยู่ที่ 33 นะครับ สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นปีกซ้ายปีกขวา หรือก็ หน้าเป้าเลย แล้วก็หน้าต่ำนะ แล้วก็ กองกลางนะฮะ ส่วน skill ก็มีอยู่ 10 skill เต็ม max เลยนะฮะ ผมก็จะตัดไปตอน เราอยู่ในเกมกันเลยนะครับ โอเคครับ มาครับ เราก็ตัดมาตอนในเกมกันแล้วนะฮะ เราก็จะมาพูดถึงเจ้า K.MBAPPE อะไรนะฮะ บอกเลยว่า ง่ายๆเลยฮะว่า K.MBAPPE มันเป็นกองหน้าที่ครบเครื่องที่สุดแล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น เล่นตำแหน่งไหนๆ มันก็เล่นโหดนะฮะ ยกเว้นเซนเตอร์แบ็กกับ โกนะครับ ดูจังหวะนี้นะฮะ เขี่ยมา K.MBAPPE แปนิ่มๆนะครับ ก็ 1-0 ไปเลยนะครับ ในนาทีที่ 3 เองนะสำหรับ K.MBAPPE ก็ถือว่าเป็นตัวที่ โหดในระดับหนึ่งเลยนะทุกคนในการเล่น ภาพก็ออกจะแหลกๆหน่อยนะทุกคน ก็ขออภัยด้วยนะทุกคน โอเค ถ้าเสียงอะไรดังไปหน่อย ผมก็ขออภัยด้วยนะทุกคน มาเราก็มาเล่นกันต่อเลยสำหรับเจ้า K.MBAPPE ผมก็บอกเลยนะว่าเป็นตัวที่ครบเครื่องจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการชิ่งวันทูหรือความเร็วของ K.MBAPPE นี่ ต้องแบบเร็วจริงๆนะ เซนเตอร์แบ็กอ่ะเราต้องเร็วจริงๆนะครับแบ็ก ถึงจะตาม K.MBAPPE ทัน เพราะ K.MBAPPE มีความเร็วมากในการ ใช้จังหวะในการ ทำเกมให้ ตัวเองได้เปรียบนะ สำหรับเจ้า K.MBAPPE สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ โอเคมาดูจังหวะนี้ K.MBAPPE พลิกยิง โคตรคมเลยทุกคน อย่างที่ผมบอก K.MBAPPE มีความคล่องตัวนะทุกคน มี ความสมดุลในร่างกายนะ มันก็ไม่ได้สูงมาก มันก็ไม่ได้เตี้ยมากนะทุกคนสำหรับ K.MBAPPE ก็ถือว่าถ้าใครได้ลองใช้แล้วก็ คิดว่าดีก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะทุกคน ภาพมันก็จะออกแหลกๆหน่อยนะทุกคน ผมก็ขออภัยด้วยนะ โอเคมา K.MBAPPE ก็มาดูกันต่อเลยนะว่า จะเป็นยังไง แต่สำหรับผมก็ไม่อยากจะรีวิวอะไรมากหรอกคน เพราะมันโหดอยู่แล้วสำหรับ K.MBAPPE ค่าพลังมันก็โหดอยู่แล้วนะ โอเค ผมก็ขอโทษด้วยนะทุกคนที่ผมลงคลิปช้าไปนะทุกคน ไม่ได้ลงคลิปวันหนึ่งก็ขอโทษด้วยนะทุกคน พอดี ไม่ค่อยสบายนะทุกคน มาแล้วก็มาลุยกันต่อเลยสำหรับ K.MBAPPE โอ้ย เกือบโดนยิงแล้วทุกคนอันนี้ผมก็มาเล่นกับบอทนะ เล่นกับบอท ก็มาเล่นให้ทุกคนได้ดูนะทุกคนแต่ผมก็ไม่รู้ทำไมมันออกแหลกๆนะ แล้วก็มาดูกันเลยมา เมสซี่จะปั่นนะทุกคน เกือบแล้วนะทุกคน เกือบแล้ว ใครชอบก็อย่าลืมนะทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ โอเคมาสำหรับ K.MBAPPE การยิงไกล K.MBAPPE ก็ไม่ต้องบอกเลยนะทุกคนมันครบเครื่องอยู่แล้วทุกคนในการเล่นเนี่ย K.MBAPPE มันมีความโหดอยู่แล้ว ในการยิงไกลนะทุกคนแต่เรื่องของการปั่นฟรีคิก K.MBAPPE มันไม่ค่อยถนัดนะ ในการยิงไกล สามารถใช้ตัวอื่นได้นะทุกคนแล้วก็ลูกกลางอากาศ K.MBAPPE มัน ตัวเล็กนะทุกคน ถ้าจะใช้ จบสกอร์ในเรื่อง ของลูกกลางอากาศก็ผมแนะนำนะว่าใช้ตัวอื่น นะครับเช่นคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็ลูมีดิเก้นะทุกคนลุงของเราหรือ ฮาแลนด์นะ ในการจบสกอร์ลูกกลางอากาศเพราะ3ตัวนี้ที่ผมยกตัวอย่างมามันมีความสูงนะทุกคน แต่สำหรับ K.MBAPPE ถ้าใครอยากใช้แบบโหดๆก็ชิ่ง one two นะคนหรือการโยนยาว การชิปข้ามหัวเพราะ K.MBAPPE มันจะหาตำแหน่งดีมากนะทุกคนในการชิ่ง one two เหมือนกันมันมีไหวพริบนะทุกคนในการหาช่อง ในการชิ่ง one two มันโหดนะทุกคนสำหรับลูกแบบนี้ดูทุกคน เกือบทะลุนะทุกคน เดอะแบ็คเขาก็เตะออกเลยนะ เราก็ได้มุมนะทุกคน สำหรับ K.MBAPPE ก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่โหดนะทุกคนยิ่งอาทิตย์นี้ก็ฟอร์ม A นะทุกคนถ้าใครมีใครสุ่มได้หรือใครมีเวอร์ชันอื่นก็รีบใช้นะทุกคนเพราะมันโกงมากทุกคน มันโหดมากอาทิตย์นี้มันเป็นฟอร์ม A ด้วย ใครได้ใช้ ผมบอกเลยทุกคนเอาไปลง rank ออนไลน์แล้วหรือเอามาเล่นกับเพื่อน ก็สามารถเล่นได้นะทุกคนเพราะมันเป็นตัวที่โหดมันเก่งนะมันครบเครื่อง โอเค อีกจังหวะหนึ่งนะทุกคนสำหรับ K.MBAPPE มันเป็นตัวที่อย่างที่ผมบอกว่า เป็นตัวที่ยืนตำแหน่งได้ดีนะ ยืนตำแหน่งได้ดี และรอจังหวะ2ก็ได้นะสำหรับ K.MBAPPE รอจังหวะซ้ำ2เพื่อให้K.MBAPPE นั้นมาซ้ำอ่ะทุกคนซ้ำดับ2ให้เพื่อนอ่ะสมมุติเพื่อนเรายิงไม่เข้า K.MBAPPE มันสามารถยืนตำแหน่งได้ดีนะทุกคนเพื่อรอจบสกอร์ ซ้ำสองอ่ะดับสองอ่ะ ถือว่า K.MBAPPE โหดเลยนะทุกคน ก่อนอื่นเลยนะทุกคนใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ หรือใครที่มีเวลาว่างหน่อยๆก็สามารถกดคอมเมนต์มาให้ผมด้วยนะโอเคดู กดคอมเมนต์มาเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะผมจะได้รู้ว่าทุกคนดูคลิปผม นะครับโอเคแฮตทริกแล้วนะ K.MBAPPE จังหวะนี้นะทุกคนดูอะเจอร์ลิงแทงไป K.MBAPPE ชิงจังหวะ หลุดเลยนะทุกคน ผมบอกแล้วตัวนี้ K.MBAPPE มันโหดนะทุกคนเวอร์ชั่นปัจจุบันก็อายุ22ปีนะ ก็ถือว่าโหดเลยนะทุกคนวัยรุ่นปารีสนะทุกคน ก็รอนะทุกคนว่าฮาแลนด์จะมีฟีเจอร์มาหรือเปล่า เราติดตามดูนะคนมันเป็นเรื่องของอนาคตอีกอย่างนะทุกคนถ้า ใครที่เล่นเกมนี้แล้วลงแรงแพ้หรืออะไร เล่น กับคนอื่นแล้วเราแพ้ทุกคนก็ไม่ต้องเสียใจไปนะทุกคนเพราะมันเป็นเกมนะเราอย่าไปซีเรียสเลยทุกคนเกมฟุตบอลมันมีอะไร มีแพ้มีชนะนะทุกคนโอเคผมก็จะตัดไปครึ่งหลังเลยนะ โอเคครับผมก็ตัดมาครึ่งหลังแล้วนะทุกคนอย่างที่ผมบอกว่าเกมฟุตบอลนี้มันเป็นเกมที่ มีแพ้มีชนะบ้างเราอย่าไปซีเรียสเลยนะทุกคน เราก็ไม่สามารถที่จะชนะคู่ต่อสู้เราได้ตลอดเราก็ต้องมีแพ้บ้างชนะบ้างนะทุกคนมันเป็นเรื่องธรรมดาของ โลกฟุตบอลเกมฟุตบอลนะทุกคนไม่ว่าจะเป็น ในเกมหรือในชีวิตจริงนะโอเคดูโอเว่นหลุด ผ่านมา 3-4 คนนะทุกคนยิงไม่เข้า <laughs> อย่างที่ผมบอกมันเป็นเกมฟุตบอลมันเป็นโลกแห่งฟุตบอลนะทุกคน มันสามารถมีแพ้มีชนะกันได้ อยู่ที่เราเล่นเลือกเล่นนะทุกคน โอเคมา ก็ขอออกมีสาระหน่อยๆนะทุกคน <laughs> ถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนผมก็จะย้ำหน่อยๆนะทุกคน ผมก็อยากรู้ว่าผมทำคลิปมาแล้วทุกคนเห็นทุกคน กดติดตามผมหรือเปล่าหรือว่าดูอย่างเดียว ถ้าไม่อยากติดตามผมก็สามารถคอมเมนต์มาก็ได้นะทุกคนเพื่อให้ผมรู้ว่าทุกคนดูผมอยู่นะ โอเค มาสำหรับ K.MBAPPE ก็จะมาพูดถึงเรื่องอะไรดีทุกคน เรื่องการหาช่องไหมทุกคน เพราะ K.MBAPPE มันหาช่องดีนะผมก็จะบอกเรื่องการหาช่องนะทุกคนในการเราเลี้ยงกองหน้ามาทุกคน เราเลี้ยงกินลายมาทุกคนเราก็รอนะเพราะ รอซะหน่อยวนรอซะหน่อย เพราะ K.MBAPPE มันจะวิ่งหาช่องได้ดีเลยนะทุกคนถ้าทุกคนเห็นมันยกมือปุ๊บ เตรียมส่งให้เลยนะทุกคนเพราะมันพร้อมวิ่งเลยนะทุกคนสำหรับเจ้า K.MBAPPE นี่ มันแบบไหวพริบดีมากเลยนะทุกคน แทงนี่เป็นหลุด การยืนตำแหน่งก็ดี ต้องลองใช้นะทุกคนส่วนมากที่ผมจะเห็น คนในเกมนี้เล่นนะทุกคนเวลาได้บอลแล้วเขาจะส่งขึ้นหน้าอย่างเดียวเลยนะทุกคน ถ้าคิดไม่ออกก็นึกแบบว่าเราได้บอลปุ๊บส่งมาให้กองหน้าอย่างเดียวเลยหรือโยนยาวไปให้กองหน้าอย่างเดียวเลยคู่ต่อสู้เราเขาก็จะดักทางได้นะทุกคน ส่วนใหญ่เราต้อง เคาะบอลไปริมข้าง โยนไปทางซ้ายโยนมาทางขวาหรือเล่นกลาง แล้วก็แทงปีกไปปีกซ้ายปีกขวาอย่างนี้ทุกคนคู่ต่อสู้เขาจะเดาเรายากนะเราต้องเล่นแบบหลากหลายตำแหน่ง เพื่อให้เขาเดาเรายาก ในการเล่นนะทุกคนเราต้องจับทางเขาเลยนะทุกคนเล่นไปแล้วต้องอ่านเกมไปเรื่อยๆว่า คู่ต่อสู้เราจะเล่นแบบไหนเล่นสไตล์แบบไหนถ้าเราเล่นอย่างเดียวหัวร้อนอย่างเดียวแล้วก็โดนเขาควบคุมเกมเราเลยนะทุกคนมันก็จะ เล่นยากหน่อยๆแล้วเราก็มีโอกาสที่จะแพ้มากกว่าโอกาสที่จะชนะนะทุกคน โอเคถ้าใครได้รับความรู้จากคลิปนี้ก็ อย่าลืมนะคนมาคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะคนเพื่อผมจะได้รู้ว่าทุกคน ดูผมอยู่นะโอเคมาสำหรับ K.MBAPPE ก็แบบส่วนหนึ่งที่ผมอยากบอกเลยนะว่าเป็นตัวที่เรียกฟาวล์ได้ง่ายนะเพราะเขามีความเป็นตัวเล็กนะทุกคนโอเคผมก็จะหาจังหวะนะทุกคนในการเลี้ยงเข้าไปแล้วก็ตัดยิงเข้าไปหรือปั่น หรือจะเรียกเอาฟรีคิกให้ K.MBAPPE ปั่นนะทุกคนแต่ผมแนะนำเลยนะทุกคนถ้าใช้ K.MBAPPE ปั่น ใช้ตัวอื่นปั่นดีกว่านะ <laughs> เพราะ K.MBAPPE มันปั่นไม่คือเลยทุกคน โอเคมาผมก็จะพยายามหาจังหวะนะทุกคนเพื่อให้ K.MBAPPE ได้ปั่นนะ โอเคมารอก่อนนะทุกคน จะหาจังหวะเลี้ยงเข้าไปแล้วก็หาฟาวนะจะเรียกฟาว โอเคมาถ้าทุกคนอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะทุกคน สามารถติเตียน คลิปเราได้นะทุกคนว่าอะไรไม่ดีอันไหนดีผมก็จะได้มาปรับปรุงในการทำ คลิปต่อไปนะทุกคนโอเคมา เราก็มาเล่นกันต่อเลยนะทุกคน ช่วงนี้ก็คอแห้งละ มา โอเคเลี้ยงใบเมสซี่มาผมก็จะตัดเข้าในแล้วนะทุกคน โอเคมาผ่านหนึ่ง มา จะผ่านไหมสอง โอเคมา โอเคโอ้ยเอ้ยฟาวโอเคมาได้ฟาวแล้วนะทุกคน มาผมจะให้ ส่วนใหญ่เมสซี่ได้ปั่นนะทุกคนถ้าเมสซี่เจ็บก็น่าจะK.MBAPPE แล้วนะทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะ โอเคก็ฝั่งเขาก็ได้ใบเหลืองไปนะทุกคนดู เมสซี่เลี้ยงลายเข้ามาทุกคนเอาไม่อยู่ต้องสไลด์นะทุกคน มา K.MBAPPE แน่นอนโอเค K.MBAPPE เดี๋ยวลองดูก่อนนะทุกคนว่าจะมีตัวอื่น ยิงโหดกว่าไหม เมสซี่ก็เจ็บนะ K.MBAPPE ก็81นะทุกคนไม่รอช้าปั่นเลยนะทุกคนโอ้โห อย่างที่ผมบอกทุกคน K.MBAPPE มันปั่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคนมาหักแต่การยิงไกลนี่เกือบแล้ว แต่การยิงไกลนี่ K.MBAPPE คมนะทุกคนถือว่าน่ากลัวเลยนะทุกคนถ้าได้ลองวางเท้าแล้ว ถ้าใครชอบก็ สามารถคอมเมนต์มาได้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
So far away. How'd you get so far?